สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยามเย็นๆ เรามาเก็บใบหม่อนให้ไหมกันเถอะนะครับผม พอดีเป็นลูกๆตัวไหมเรานะครับทุกท่าน ไหมวัยเล็กนะครับ ขออภัย ลูกๆไหมวัยเล็กเนาะ เราก็จะเอาใบอ่อนนะครับ มันอ่อนหมดเลยนะ มันอ่อนพอๆกัน <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในร่มทุกท่าน ก็เก็บได้หมดเลย พรุ่งนี้จะไปหว่านข้าวที่นานะ นี่ก็สวยๆ ท่าน งามมากเลยใบหม่อน ก็เก็บ หม่อนใบหุ่งหรือหม่อนใบแฉกของเรานะครับผมเนี่ย เขากำลังโป่งนะ ผมกำลังแตกใบใหม่ยอดอ่อนๆเลยนะครับผม อยู่ในบ้านนะครับทุกท่านก็หลายต้นนะครับผม ต้นใหญ่ๆ เราตัดลงเนาะ แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ไปชำนะครับทุกท่าน ก็มีแม่สั่งไปปลูกด้วยหลายท่านอยู่นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นพันธุ์บุรีรัมย์นะครับทุกท่าน ใบเขาจะใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แล้วก็จะข้อใบก็จะถี่นะครับผม ก็จะถี่ พอเวลาเขาใหญ่เขาโตเนี่ยใบจะใหญ่กว่านี้เยอะนะครับผม พันธุ์บุรีรัมย์เนี่ยใบเขาจะถี่กว่าใบพันธุ์นครราชสีมานะครับท่าน ใบใหญ่พอๆกันนะครับผม แต่ว่าใบจะถี่กว่า ข้อใบเขาเนี่ยครับ ในต้นเนี่ยจะถี่กว่าพันธุ์นครราชสีมานะครับผม ก็มีหลายรุ่นนะครับท่าน หูกคำเลี้ยงนะครับผม ก็จะมีเพิ่งออกจากรังไหมนะครับท่าน ก็เป็นวัยอายุ 1 วัน 2 วัน 3 วันก็มีนะครับผม แล้วก็กำลังนอนขี้ขนนะครับผม หรือว่าอายุ 3 วันนะครับผม ก็เก็บนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ วันนี้กำลังขึ้นหญ้าเยอะนะครับ ฝนตก แล้วจะตัดอีกนะครับทุกท่าน